มาดูเจ้า Super Blue กันนะครับ ล้อเป็น 17-18 Super Drag Rim นะครับ ปั๊มหน้า4 pot สำเนานะครับข้างบนเป็น RCB แท้ตู้ปลา ครับมือคลัตช์สำเนานะครับ TWM สายเร่งสายคลัตช์ระฆังทองนะครับ ไม่ใส่ไม่ขึ้นนะครับ แผงคอ ZX โรยน็อตเต็มระบบ เสื้อ 17 คาบู Npro นะครับ ทุงหลัง RCB พร้อมเกียร์โยงสายฟ้า หนุ่ยนะครับ ข้างหลังเป็นด้วงสวยงามดามทรง R1 เครื่องค่อนข้างเงียบนะครับ โซ่ RK สเตอร์มีเนียมนะครับ เกียร์โยงพร้อมชุดประคอง โอเคฟังเสียงเครื่องนะครับ ก็เป็นเล็กเครื่องยนต์ เครื่องค่อนข้างเงียบหม้อน้ำเนียมแล้วนะครับ สตาร์ทเปลี่ยนแล้ว ประมาณนี้ ลอง เช็คความร้อนนะครับอันนี้สตาร์ทได้20 นาที ความร้อนประมาณ40 องศานะครับ ความร้อนประมาณ40 องศาเล่มทะเบียน ครับคันนี้แต่เล่มนะครับเล่มจริง ที่ร้านมีคนรับทำเอกสารนะครับ โอ้ย Super Blue ครับ